สวัสดีครับเพื่อนครูทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการแนบลิงก์ข้อสอบออนไลน์ ไปยัง E-mail ของเรานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เพื่อนครู ให้ไปเปิดที่ Google Chrome ของเรานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ถ้าท่านเคยเข้า user ไหนนะครับ ไว้แล้ว ถ้า Chrome มันบันทึกไว้ก็จะง่ายหน่อยนะครับ อันนี้ผมเคยเข้าไว้แล้ว3 user นะครับ วันนี้ผมจะเข้าไปที่ user ของ ส่วนตัวของเรานะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ให้ท่านไปกดที่ แอป Google หรือเครื่องมือของ Google นะครับ ตรงจุดตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ Google Drive ก็คือ ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะไปใน Drive ของเราซึ่งเป็น Drive ที่เราออกข้อสอบไว้นะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็น ที่เก็บข้อมูลของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเป็นแฟลชไดรฟ์ก็แฟลชไดรฟ์1นะครับ มันก็จะอยู่ในแฟลชไดรฟ์ของเรา1 Drive เนี่ย Drive ก็คือ เป็นที่เก็บข้อมูลนะครับ เราทำข้อสอบไปแล้วนะครับ จะสังเกตว่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็น ฟอร์มแบบนี้ วันนี้ผมจะสาธิตการส่งเป็น ข้อสอบวัดผล ท้ายบทที่ 1 สังคมป.4 นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เมื่อดับเบิลคลิกไปแล้วนะครับ มันก็จะ ขึ้นแท็บใหม่ให้แบบนี้นะครับ ถ้ามั่นใจ ถ้าชัวร์แล้วเราก็ พร้อมที่จะแนบไฟล์นี้นะครับ แนบลิงก์นี้ส่งวิชาการตรวจได้เลยนะครับ เราก็ไปที่กดส่งนะครับ แล้วมาที่ลิงก์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาใหม่นะครับ เราก็มาที่ ส่งตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ตัด URL ให้สั้นลงก็คือตัดลิงก์ให้มันสั้นลงนะครับ จะสังเกตว่าลิงก์จะสั้นลง แล้วเราก็กดคัดลอกนะครับ สังเกตข้างล่างว่าคัดลอกไปยังคลิปบอร์ดแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปเปิดแท็บใหม่เพื่อเปิด E-mail ของเรา ถ้าตรงนี้เคยมี E-mail ของเราไว้แล้วก็ง่ายหน่อยนะครับ แนะนำให้พิมพ์ข้างบนว่า www นะครับ www.hotmail.com นะครับ ถ้าเคยเข้าแล้วก็จะสะดวกก็จะเข้าไปเลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่เคยเข้าก็ต้องป้อน E-mail กับ password นะครับ เมื่อ กดเข้ามาแล้วนะครับ ทุกท่านก็จะเจอหน้า E-mail ของเรานะครับ เราจะทำการส่งให้วิชาการท่านตรวจใช่ไหมครับ เราก็ไปกดข้อความใหม่ นะครับ แล้วก็ ส่งสุพิชญา Personal นะครับ แล้วก็ถ้าส่งคุณครูปูด้วยก็ดีนะครับ แต่ในนี้ผมไม่สาธิตนะครับทุกท่านก็พิมพ์ชื่อเรื่องนะครับว่าส่งอะไรครับ ส่งลิงก์ ข้อสอบ ออนไลน์ เก็บ 1 สังคมปอะไรครับป.4 ใช่ไหมครับ ผมขออนุญาตวงเล็บว่า สาธิตการส่งนะครับ สาธิตการส่งนะครับ เรียนฝ่ายวิชาการนะครับ ส่งลิงก์ ข้อสอบ ออนไลน์ เก็บอะไรครับ เก็บ 1 วิชาสังคมป.4 นะครับ แล้วก็เราก็เมื่อกี้เราไปคัดลอก ลิงก์มาแล้วใช่ไหมครับไม่มั่นใจก็กดอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ เนี่ยเราต้องเคลือบก่อนนะครับมันจะอยู่ในลักษณะแบบที่ภาพที่เห็นนะครับ แล้วเราก็มาคลิกขวาแล้วก็กดวางที่นี่นะครับ เนี่ยก็ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ก็เสร็จแล้วครับ เมื่อตรวจสอบ ที่อยู่ E-mail ตรวจสอบหัวข้อเรื่องตรวจสอบไฟล์ที่แนบนะครับข้อความอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็กดส่งได้เลยนะครับจะกดส่งข้างบนตรงนี้ หรือกดส่งตรงนี้ก็ได้นะครับ กดส่งไปแล้วนะครับ เอาละ อยากรู้ว่าเสร็จไม่เสร็จนะครับส่งสำเร็จหรือไม่สำเร็จให้ไปที่รายการส่งตรงนี้นะครับ ก็จะ ปรากฏจดหมายที่เราส่งไปแล้วนะครับส่งลิงก์ข้อสอบออนไลน์เก็บ1สังคมป.4 สาธิตการส่งไปเมื่อ 12:33 น.นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผมนี่คือการทดสอบการสาธิตการแนบลิงก์ข้อสอบออนไลน์ ส่งเข้าไปยัง E-mail ของเราให้วิชาการท่านตรวจนะครับมีอะไรทักทายมาที่ ไลน์ส่วนตัวได้นะครับ ยินดีรับใช้ครับผมสวัสดีครับ
หน้าใครมาเถอะนะสามชื่นคนอื่นละที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี อย่าไปในจังหวะรำวงรอบนี้จัดให้คุณแม่จ้า
อ่ะแม่ครัวจ๋าแม่ครัวจ๋า
ขอบคุณคุณแม่จากเพชรบูรณ์ด้วยนะฮะขอบคุณมะขามหวานนะครับผม
จ้า
ให้มา2 เดือนแล้วยังกินไม่ได้เลย
มันดิบนี่
แกะถุงไม่เป็น เอาแม่ครัวคนดีเย็นนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหมพี่นี้จะไปกินด้วยแกงมะละกอขอพี่กินสักถ้วย